ย้อนกลับไปในช่วงปี 2021 รถไฟฟ้าสายแรกในกรุงฮานอยเวียดนามเพิ่งเปิดใช้หลังจากที่สร้างกันมาอย่างยาวนานเกือบ 10 ปีทว่าแทนที่ชาวเมืองจะปลื้มกับการมีรถไฟฟ้าได้ใช้กันสักที กลับกลายเป็นว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับก็เอามาเปรียบเทียบกับระบบรถไฟฟ้าของกรุงเทพประเทศไทย ที่ก็บอกว่ามีทั้งความซับซ้อนทันสมัยแล้วก็ขยายตัวไวอย่างไม่น่าเชื่อ ในความเห็นหนึ่งครับชาวเวียดนามเขาบอกว่าเมืองไทยเดินหน้าไปไกลมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าถ้าจะเทียบกันเรื่องนี้นะไทยไม่ใช่แค่มีแต่ว่าใช้เป็นใช้คล่องแล้วก็เชื่อมเมืองทั้งเมืองได้จริงคืออย่างที่ผมได้กล่าวไปครับเรื่องมันเริ่มมาจากการที่เขาก็เอาระบบรถไฟฟ้าของเขาแหละมาเทียบกับกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็มีความเห็นหลากหลายครับบางส่วนก็บอกว่าคุณก็ดูหน่อยว่าเนี่ยประเทศไทยสร้างมานานแค่ไหนแล้วเวียดนามเริ่มต้นแค่หลัก10ปีเท่านั้นเองแต่ว่าประเทศไทยนี่ไต่ไปหลักๆ20ปีขึ้นไปแล้วมันเอามาเทียบกันไม่ได้หรอกนะแต่ขณะที่อีกมุมนะครับก็บอกว่าเวียดนามกินเวลาไปนับ10ปีเกือบ10ปีเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดใช้งานเองคือไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแบบที่เป็นในประเทศไทยนะในขณะที่ระยะ10ปีของประเทศไทยนี่ทำได้เยอะ ความคิดเห็นหนึ่งครับเขาบอกว่าในฮานอยการมีรถไฟฟ้าสายเดียวคือทางรอดจากรถติดอันนี้คือณในช่วงที่เขาพูดถึงนะครับคือมีสายเดียวอยู่ แต่ในกรุงเทพตอนนี้รถไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่ผู้คนอยากจะใช้คือเป็นทางเลือกนะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นสายเดียวอะไรแบบนั้น มากกว่าที่จะใช้เพราะว่าจำเป็นเพราะว่ามีความหลากหลายในเส้นทางมากๆเช่นเท่าที่ผมเจอมาจะมี BTS ซึ่งก็วิ่งไปสายหนึ่งอันนี้เขาก็พยายามบรรยายนะครับไม่ได้ระบุชื่อนะว่าเป็นสายไหนในขณะที่ MRT ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็ไปอีกสถานที่หนึ่งรวมไปถึง Airport Rail Link ที่เปรียบเสมือนเดินทางจากสนามบินไปสู่ตัวเมือง ไหนจะมีรถไฟฟ้าชานเมืองแล้วก็รถไฟที่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง นั่นหมายความว่าเท่าที่ผมเห็นมากับตา ในประเทศไทยเนี่ยคุณสามารถเดินทางข้ามเมืองได้แบบที่ไม่ต้องไปนั่งทนรถติด คือมีทั้งแบบทะลุใต้ดินมีทั้งแบบเชื่อมต่อห้าง เชื่อมสนามบินแล้วก็เชื่อมกับระบบเดินเท้าอย่างสกายวอล์กที่ปลอดภัยและดูทันสมัย บางส่วนครับให้ความเห็นว่า ผมกลับมองว่าเมืองไทยนะสร้างรถไฟฟ้าได้ดีกว่าหลายประเทศในอาเซียนเลยในแง่ของการติดตั้งลงไปบนตัวเมือง ไทยพยายามออกแบบระบบให้กลมกลืนกับวิถีชีวิต สังเกตว่าป้ายสถานีจะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษและก็บางจุดมีภาษาจีนด้วย มีลิฟต์มีทางลาดจุดเชื่อมระหว่างสถานีสกายวอล์กเข้าห้างหรือสำนักงานอะไรต่างๆก็ว่ากันไป ตรงนี้ทำให้ผมมองว่าพอมามองเทียบกับเวียดนาม จากเดิมที่เรามองว่าไทยขยับช้าผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไทยออกจะขยับเร็วด้วยซ้ำถ้าพูดถึงเรื่องนี้ ทีนี้ทางฝั่งที่โต้แย้งนะครับก็มาพูดถึงเรื่องที่อาจจะเป็นจุดที่เอามาโต้เกี่ยวกับกรุงเทพได้ครับเขาบอกว่า คุณดูความสมบูรณ์แบบนั้นแต่คุณลืมดูเรื่องของราคา ราคาใช่ว่ามันจะเข้าถึงได้ทุกคน ยิ่งถ้าเป็นคนเวียดนามเอาฐานะทั่วๆไปคุณแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเอาตังค์จากไหนไปใช้รถไฟฟ้าทุกวันได้แบบนั้น ใช่เลยคุณบอกว่ากรุงเทพมีรถไฟฟ้าเยอะแยะมากมายหลายประเภทอะไรที่คุณพูดถึงอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าคุณเป็นคนหาเช้ากินค่ำเอาแบบรายได้แบบในเวียดนามเลยนะจะขึ้นรถไฟฟ้าทุกวันได้จริงไหมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ อย่างเท่าที่ผมเคยไปขึ้นรถไฟฟ้าในไทยมาราคาไปกลับอาจจะเกือบถึง100 บาทต่อวันเลยทีเดียวนั่นแค่เท่าที่ผมไปสำรวจมานะแล้วก็ไม่มีแบบเหมาจ่าย Unlimited แบบที่ฮานอยกำลังพัฒนาด้วยคือสิ่งที่ดูไกลตัวก็คือเรื่องของราคา โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับบางส่วนก็เข้ามาบอกว่าคุณแค่ไปใช้บริการในฐานะนักท่องเที่ยวหรือไม่คุณไปในฐานะคนไปเที่ยวคุณเลยไม่ได้ยืดหยุ่นการเดินทางในแบบที่คนที่ทำงานที่นั่นเขาทำกันนั่นก็เลยทำให้คุณจ่ายแบบเต็มแม็กเต็มหน่วยแบบไม่ต้องคิดว่าจะต้องประหยัดค่าใช้จ่ายมันก็เลยดูรู้สึกว่าแพงแต่ในความเป็นจริงนะแม้แต่ในฮานอยเองคนหาเช้ากินค่ำนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นรถไฟฟ้า แต่ทางฝั่งที่มองว่าไทยก็ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับก็พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเปิดประเด็นอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับเขาบอกว่าไทยน่ะมีสถาปัตยกรรมที่เชื่อมต่อมากๆเลยหนึ่งในสิ่งที่ผมเห็นที่เวียดนามยังทำไม่ได้และไปเห็นที่เมืองไทยรู้สึกทึ่งมากๆก็คือระบบสกายวอล์กที่มีอยู่ในเมือง คือในบางจุดไม่ต้องเสี่ยงเดินข้ามถนนไม่ต้องร้อนไม่ต้องหลบมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างอยู่บนทางเดินที่เป็นแบบลอยฟ้าสกายวอล์กที่ผมเห็นยาวในกรุงเทพนะคือมีระยะการเดินคือถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะถึงหลัก1กิโลเลยทีเดียว เป็นเส้นทางทางเดินที่เชื่อมโยงกับสถานที่ต่างๆมันปลอดภัยและสะดวก ทางเดินที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยจะมีหลังคามีแสงไฟและก็เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุด้วย ในบางจุดมีลิฟต์แล้วก็มีทางลาดสำหรับผู้พิการแล้วก็รถเข็น ฮานอยเนี่ยยังขาดสิ่งเหล่านี้นะคุณก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรายังไม่ได้ทำในส่วนนี้มากนักต้องทำต่อไปในอนาคตถนนส่วนใหญ่ในฮานอยของเรายังไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนเดินเท้าเท่าไหร่ สำหรับผมมองว่าการเชื่อมต่อของกรุงเทพไม่ใช่แค่การวางรางรถไฟฟ้าอย่างเดียวแต่คือการออกแบบระบบหลายระบบที่ทำงานร่วมกันได้อีกอย่างนึงที่ต้องพูดถึงก็คือรถไฟฟ้าหลากหลายประเภท ในกรุงเทพเนี่ยมีแม้กระทั่งรถเมล์ BRT ที่ใช้ระบบตั๋วและบัตรเติมเงินที่เชื่อมต่อกันได้บางส่วนมีแอปมือถือที่เห็นตารางเวลาเส้นทางราคาค่าโดยสารการจ่ายเงินที่ดีกว่า แล้วก็การขยายเส้นทางอย่างต่อเนื่องอันนี้คือเรื่องจริงที่พวกเขายังขยายต่อเนื่อง ในขณะที่เวียดนามบางที10ปีระยะ10ปียังโฟกัสอยู่แค่ไม่กี่จุดอยู่เลยในขณะที่ไทยขยายไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้ ขณะที่ความเห็นอีกคนนะครับก็มายอมรับว่าในฮานอยเนี่ย ยังไม่มีการเชื่อมต่อระบบแบบนี้จริงรถเมล์กับรถไฟฟ้าคือก็ใช้อะไรที่มันต่างกันแยกกันอย่างเห็นได้ชัดและขาดแอปที่เป็นแบบเรียลไทม์ที่ครอบคลุม ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วทำได้ดีที่ผมรู้สึกนะ ก็คือกรุงเทพเป็นเมืองที่ต่อได้ทุกจุดอย่างแท้จริงถ้าจะเทียบกับฮานอยคือไม่ใช่แค่สะดวกแล้วแต่กรุงเทพมีระบบที่ทำให้ชีวิตในเมืองมันเป็นไปได้จริงทั้งจะจากสถานีไปถึงห้างจากบ้านไปถึงโรงเรียนจากเมืองไปถึงสนามบินทั้งหมดสามารถจัดการได้ในการเดินทางที่สามารถต่อได้อย่างต่อเนื่อง เมืองแบบนี้ แต่อีกมุมนะผมก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับชาวเวียดนามหรอกแต่ตอนนี้มันยังเป็นความฝันอยู่ไง ฮานอยต้องเรียนรู้แล้วก็ไล่ให้ทันให้ได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ฮานอยแม้ว่าจะเริ่มมีรถไฟฟ้าสายแรกแต่กลับไม่เชื่อมถึงปลายทางต่างๆได้จริงสถานีของเรามักจะอยู่ริมถนนใหญ่ ห่างจากแหล่งชุมชนหรือไม่ก็ห้างไม่มีสกายวอล์กอะไรแบบนั้นเยอะแยะมากมายไม่มีระบบเชื่อมต่อสนามบินนั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องปรับปรุงให้เร็วแต่จะเร็วได้หรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไปเพราะดูแล้วไม่น่าจะเร็วเท่าไหร่ บางส่วนครับก็บอกว่า ในขณะที่ความเห็นจากอีกฝั่งนะครับก็เปิดประเด็นมาเลยว่าทั้งหมดที่พูดมาในกรุงเทพแค่เริ่มก่อนหรือเปล่าอันนี้คือเจาะลงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับอีกมุมหนึ่งชาวเวียดนามก็บอกว่า เห็นหลายๆคนพูดถึงความล้ำหน้าของระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพเทียบกับฮานอย พูดอยู่นั่นแหละคือหลายคนในเวียดนามแน่นอนว่าไปเห็นแบบนั้นก็จะรู้สึกว่าเราตามหลังอยู่ไกลเลยโดยเฉพาะเมื่อได้เห็น BTS MRT Airport Rail Link ผมพูดระบบตรงๆเลยนะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เห็นได้จริงในกรุงเทพรวมไปถึงรถไฟฟ้าสายใหม่ๆที่วิ่งผ่านกลางเมืองในประเทศไทยอย่างเป็นระบบและเพิ่มเติมต่อเนื่องในทุกๆปี แต่คำถามสำคัญคือความ ต่างในเรื่องนี้เนี่ยผมกลับมองว่ามันคือ เวลาเริ่มต้น ความต่างจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเวลาเริ่มต้นอย่างที่ผมได้บอกไปเวลาเริ่มต้นคือสิ่งที่ไทยทำก่อนคุณก็ดูสิว่ากรุงเทพเริ่มตั้งแต่ปีไหนระบบรถไฟฟ้าสายแรกของกรุงเทพเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ในช่วงปลายยุค 90 ผมจำไม่แม่นและเปิดใช้งานอย่างชัดเจนเท่าที่มีข้อมูลระบุก็คือ 1999 ถือเป็นเมืองแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีรถไฟลอยฟ้าภายในเมืองที่เป็นระบบที่ทันสมัยโอ้โหอันนี้ผมก็เพิ่งทราบจากความเห็นของเขาเนี่ยว่าไทยมีระบบรถไฟฟ้าที่เป็นแบบลอยฟ้าแบบนั้นนะครับก็คือลอยอยู่แบบนั้นนะภายในเมือง ผมนึกว่า ประเทศอื่นมีก่อนซะอีกนะครับนึกว่าฟิลิปปินส์มีก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวในหัวข้อถัดไปนะครับจะมีความเห็นชาวฟิลิปปินส์ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะซึ่งอันนั้นน่ะเขาก็ออกตัวว่าเขาทำมาก่อนนะครับซึ่งก็จะติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปนะ แต่นี้ก็เป็นในมุมชาวเวียดนามก่อนแล้วกันนะครับ โดยก็ให้ความเห็นต่อนะครับคนนี้ก็บอกว่าแต่เวียดนามของเขาเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มรถไฟฟ้าสายแรก อย่างเป็นทางการก็คือในปี 2011 นั่นเองคือไทยก็นับซะว่า 1999 นั้นเขาเปิดตัวนะแต่ว่าไทยแต่โอ้ขออภัยครับแต่ว่าเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มโครงการอย่างเป็นทางการคือ 2011 แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง 10 ปีเต็มก่อนที่จะเปิดใช้งานจริงในช่วงเดือนพฤศจิกาในปี 2021 นับดูแล้ว เขาบอกว่าเวียดนามของเขาเริ่มช้ากว่าไทยถึง15 ปีเต็มเลยโอ้โหอย่าว่าเริ่มช้าเลยเถอะ มันไม่น่าจะเริ่มช้า15 ปีพี่แกนับผิดแล้วนะคือถ้านับเปิดใช้งานคือก็ต้องบอกว่าเปิดใช้งานช้ากว่าไทยตั้ง22 ปีนะจะมาบอกนับช่วงที่เริ่มโครงการก็คงจะไม่ได้ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่า ช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันขนาดนี้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์โดยรวมหรือว่าสิ่งที่ขยายเพิ่มโดยรวมประเทศไทยก็จะต้องเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะเป็นระยะห่างที่ค่อนข้างจะไกลกันมากๆเพราะฉะนั้นจะดูการพัฒนาก็ต้องดูระยะเวลาในการเริ่มต้นด้วย ขณะนี้ความเห็นถัดมานะครับยังไม่ต้องไปรอคลิปวิดีโอใหม่นะคือมีชาวเวียดนามก็มาโต้แย้งให้นะครับในเรื่องที่เขาบอกว่าไทยมีรถไฟฟ้าที่เป็นแบบลอยฟ้าแบบว่าเชื่อมเมืองทั่วทั้งเมืองนะเป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนมาพูดถึงนะครับว่าฟิลิปปินส์เองเริ่มก่อนจริงหรือไม่ในส่วนนี้เราก็รับคำตอบในคลิปวิดีโอนี้ไปเลยนะครับ มีการพูดถึงนะครับกับคำว่าสายแรกในภูมิภาคหรือว่าเจ้าแรกในอาเซียนเนี่ย มีระบบของ LRT ของฟิลิปปินส์ที่จะต้องถูกพูดถึงด้วยคือเริ่มเปิดใช้งานในปี 1984 คือก่อน BTS ของกรุงเทพประมาณ 15 ปี เป็น LRT Line 1 นะครับ พูดเป็นภาษาไทยแล้วกัน LRT Line 1 นะครับก็คือสายแรกที่วิ่งในกรุงมะนิลา ถือเป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเมืองระบบแรกของภูมิภาคอย่างแท้จริง แต่ผมก็คงต้องอธิบายให้เข้าใจเผื่อคุณจะเข้าใจผิดนะจริงๆมันต่างจาก BTS ของประเทศไทยอันนั้นคือรถไฟฟ้าสายแรกของมะนิลาเนี่ย LRT ของมะนิลาตอนนั้นมันเท่ากับว่าเป็นรถไฟเบา คือจะมีความจุน้อยความเร็วไม่สูงเท่าที่เห็นอยู่กับ BTS ของประเทศไทยนะตอนนี้ ใช้ระบบรางเบาแล้วก็รถก็จะเป็นแบบโบกี้เล็ก คือนั่นนะเรียกว่าสายแรกของภูมิภาคอย่างแท้จริงแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะอย่างที่พูดถึงแหละจะมีถูกอยู่ก็ส่วนหนึ่งก็คือถ้าพูดถึงความทันสมัยขึ้นมาหน่อยคือรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ต้องเป็น BTS ของกรุงเทพที่เริ่มต้นในช่วงปี 1999 สิ่งที่เห็นณตอนนั้นก็คือความเร็วจะสูงกว่าความจุผู้โดยสารก็ทำได้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงรถไฟฟ้าสายแรกที่ดูมีความหวือหวาขึ้นมาสักหน่อยก็คงจะต้องเป็น BTS ของกรุงเทพนี่แหละ แล้วใครลอยฟ้าก่อนกันผมคงต้องบอกว่าเรื่องนี้ที่คุณบอกว่าลอยฟ้า ที่ประเทศไทยเกิดขึ้นที่แรกนี่ผมคิดว่าคงไม่ใช่นะเพราะว่าทั้งสองก็เป็นลักษณะลอยฟ้าเหมือนกันคือวิ่งบนทางยกระดับไม่ใช่ใต้ดิน แต่ถ้าถามว่าใครทำได้ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือผมคิดว่าประเทศไทยทำได้ดีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์คือมันไม่ได้ดีเลิศหรูทันสมัยอะไรขนาดนั้นแค่มีเป็นเจ้าแรกคือมาก่อนใครเพื่อนได้เฉย ประเทศไทยได้เปรียบกว่าเรื่องนี้เพราะว่าระบบของฟิลิปปินส์แม้จะเริ่มก่อนแต่ปัญหาเจอเยอะในหลายด้านที่ถูกพูดถึงกันในทุกยุคทุกสมัยทั้งโครงสร้างที่เก่าแม้กระทั่งในช่วงที่ในประเทศไทยเปิดใช้งานกันอย่างแพร่หลายฟิลิปปินส์ก็เริ่มจะดูเก่าแล้วไม่ได้บำรุงรักษาความล่าช้าความแออัด ขณะที่ BTS ของไทยเหมือนเอามาปรับปรุงขยายให้มันดีกว่าฟิลิปปินส์มากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันนะครับมีชาวเวียดนามอีกคนก็บอกว่าคือถ้าคุณจะพูดถึงประเทศที่ทำได้ดีในเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยไทม์ไลน์นี้มันต้องมีสิงคโปร์อยู่ในนั้นแล้วก็มาเลเซียอยู่ในนั้นด้วย คุณลืมที่จะพูดถึงแต่เอาแต่พูดถึงประเทศที่อาจจะมีความเจริญที่เวียดนามคาดหวังได้อยู่บ้างว่าจะเป็นแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามต้องพูดถึงสิงคโปร์ในไทม์ไลน์ด้วยนะอย่างสิงคโปร์เปิดตัวระบบ MRT ในปี 1987 คือไล่ฟิลิปปินส์มานิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่กลับไม่ค่อยถูกพูดถึงเอาซะเลยเพราะว่าสิงคโปร์นั้นดูเป็นอะไรที่โดดเด่นไปจากเพื่อนมาก สิงคโปร์เปิดตัวเร็วกว่ากรุงเทพในช่วงปี 1999 ใช่ไหมคือมาก่อนกรุงเทพถึง 12 ปีและถึงแม้ว่าจะมาช้ากว่ามะนิลานิดหน่อยเนี่ยแต่ว่า สิงคโปร์ก็พัฒนาแบบโผล่มาปุ๊บนี่ก็เรียกว่าเป็น Heavy Metro ตั้งแต่ต้นเลยคือไม่ใช่แค่รางเบาแบบที่ฟิลิปปินส์ทำในขณะที่ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคือถ้าพูดถึงไทม์ไลน์นั้นในช่วงเวลาดังกล่าวแน่นอนสิงคโปร์โผล่มาในเรียกว่าเพื่อนๆในภูมิภาคนี้หงอยกันหมดเลยเพราะว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆสำหรับสิงคโปร์แต่ว่าถ้าพูดถึงยุคปัจจุบันนะก็คงต้องบอกว่าถึงเวลาที่สิงคโปร์จะต้องยอมถอยให้กับประเทศไทยแล้วแหละ เพราะว่าในยุคปัจจุบันที่เป็นอยู่จากการที่ไทยขยายรถไฟฟ้าออกไปมากมายทำให้ไทยพัฒนาได้ไวมากๆจนแซงต้นแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมใช้คำว่าตอนที่สิงคโปร์โผล่มาเนี่ยคือต้องยกเครดิตให้แค่เพียงว่าเคยเป็นต้นแบบซะมากกว่าแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วสิ กรุงเทพพัฒนาเครือข่ายในแบบที่สิงคโปร์ต้องยอมในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแม้สิงคโปร์จะเริ่มระบบ MRT ตั้งแต่ปี 1987 อย่างที่คุณพูดมาแล้วก็มีเครือข่ายที่ยาวพอที่จะเอาชนะแทบทุกประเทศได้ในช่วงแรกๆแต่กรุงเทพก็เร่งขยายมาเรื่อยๆถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี 2010 กรุงเทพคือยังไม่ได้เข้าใกล้สิงคโปร์อยู่เลยแต่ทุกวันนี้เรียกได้ว่าจ่อแซงไปแล้วพอเป็นในปัจจุบันเท่าที่ผมเห็นนะผมก็ไปที่สิงคโปร์อยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน สิงคโปร์มีแนวโน้มที่จะเติบโตแบบอนุรักษ์นิยมมากขึ้น แต่ถ้าเป็นยุคก่อนหน้านี้ใช่เลยสิงคโปร์นี่เป็นภาพลักษณ์ของการเติบโตในลักษณะของความทันสมัยแต่ปัจจุบันดูเหมือนจะถูกเทมาที่กรุงเทพแล้วแหละความเร็วในการขยายโครงข่ายน่าจะเป็นกรุงเทพแล้วตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมเห็นคือกรุงเทพมีโครงข่ายที่ มีหลายผู้ให้บริการที่มันใช้งานได้ลื่นไหลมากๆกรุงเทพแตกต่างจากสิงคโปร์สิงคโปร์นั้นมีผู้ให้บริการหลักๆเพียงไม่กี่รายแล้วก็ใช้ระบบควบคุมจากภาครัฐด้วยแต่ว่ากรุงเทพกลับบริหารระบบแบบมีเอกชนแล้วก็รัฐร่วมด้วยอยู่หลายสายเลยอันนี้เท่าที่ผมเห็นมานะ อย่างอะไรที่เด่นๆในกรุงเทพในแทบจะเป็นเอกชนล้วนเลยรวมไปถึงบางอย่างก็อาจจะมีภาครัฐเข้ามาร่วมกับเอกชนด้วย ขณะเดียวกันจุดแข็งในแบบที่สิงคโปร์ไม่มีแต่กรุงเทพมีก็คือความสามารถในการบริหารระบบแบบ multi-operator การดึงเอกชนร่วมทุนนั่นแหละคือสิ่งที่ไทยทำ ขณะที่ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่า คือไทยเนี่ยมีรถไฟฟ้าเชื่อมสนามบินครบก่อนสิงคโปร์อันนี้เท่าที่ผมจำได้นะถ้าจำไม่ผิดด้วยสิงคโปร์มี MRT เชื่อมเข้าชางงีเพียง1สายอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลตอนที่เขาคอมเมนต์นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะท่านผู้ชมต้องอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะซึ่งเขาก็บอกนะครับว่ากรุงเทพเท่าที่เขาเห็นตอนที่เขาคอมเมนต์เนี่ยคือมีทางเลือกเยอะกว่านั้นแล้ว สำหรับวันนี้นะครับสำหรับชาวเวียดนามนะครับที่คอมเมนต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้าไทยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถัดมานะครับในคลิปถัดไปจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับต่อเนื่องกันเลยเรายังอยู่กับเรื่องของรถไฟฟ้าอยู่นะ แต่ชาวฟิลิปปินส์นะครับจะพูดถึงในแง่ของการที่เขาเริ่มมาก่อนนะครับเป็นความภูมิใจมากๆแล้วไทยล่ะเป็นอย่างไรในสายตาของชาวฟิลิปปินส์ติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วยนะครับใส่ในช่วงฤดูร้อนสบายมากๆเสื้อยืดสีพื้นครับแบบที่ผมใส่อยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับ Made in Thailand ไว้วางใจได้อยู่แล้ววันนี้